สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับ ก็โอเคก่อนอื่นเลย ผมจะมาเปิดกล่องนะครับ ตอนนี้ผมมีกล่องอยู่ สิบเอ็ด กล่องนะครับ อันนี้ผมกดกดมานะครับ มันแบบก็จะอัพแต่ละเวลนะครับ โอเค เรามาเปิดก่อนเล่นกันเลยครับ มากล่องแรกไปเลยครับ จัดไป การซื้อกล่องนี่มันจะมีโอกาส drop ได้ของดีกว่ากล่องปกตินะครับ รู้สึกจะเป็นอย่างนั้น นี่ไง โอ้โห ปกติ ปกติไม่ได้เลยเลย นี่ได้ตังค์ด้วย ห้าสิบบาท อันนี้สเปรย์ โอเค อันนี้เป็น skin นะครับ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ skin ดิ เป็น อ๋อ เป็นท่า pose ตอนชนะนะครับ โอเค อย่าเสียเวลานะครับ กล่องที่สองไป เฮ้ย ทำไมมันช้าๆ ไอ้ยา เฮ้ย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  นี่มีสีม่วงด้วย อ๋อ อันนี้เป็น emo นะครับ เป็นท่าทาง ที่เรากดใช้ตอนในเกมครับ มันจะเป็นเขียน emo นะครับ เดี๋ยวผมไปลองทำให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้ของก่อน <laughs> โอเค เปิดไปครับ กล่องที่สาม ปึ๊บ ปึ้ง สีฟ้าอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย โห อันนี้น่ารัก เฮ้ย สเปรย์น่ารักอ่ะ โอเค ใช้กันครับ ใช้กัน นี่ได้ท่าด้วย สุดยอดไปเลย อันนี้มีแล้ว โอเค กล่องที่สี่จัดไป ฮึบ ปึ้ง อีกแล้วอ่ะ ขอแบบของดีๆหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวเราค่อยใช้ครับพวกนี้ จัดไปเปิดรัวๆ ฮึบ อือหือ ขอ ขอเป็น skin ได้ไหม โอเค เปิดดีครับ รัวๆครับจังหวะนี้ ขอ โอ้โห ต้องจะบอกเลยขอสีทองมั่ง ไม่ได้เลย น่าจะสีน้ำเงินนะครับ มันต้องได้แล้วแหละ เออ สีม่วงก็ยังดี อู้ อันนี้ อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็ skin อ่า Victory Pose นี่หว่า อ๋อ นี่ อันนี้ก็ skin นะครับ เป็นไอตัวที่เล่นไปนะครับ เป็นสีเขียว อ่ะ จัดว่าเด็ด ดีกว่าไม่ได้ อันนี้เรามาแล้วแหละ โอ้โห สีฟ้าอย่างเดียวเลย อันนี้ อ๋อ ของซ้ำอ่ะ ของซ้ำแล้วได้แค่เท่าไหร่เองอ่ะ ได้กี่บาทเอง สิบห้าบาทเอง สิบห้าคอยครับ อันนี้ก็เป็นไอคอน อันนี้ก็ได้ตังค์อีกห้าสิบ เหลืออีกสามกล่องสุดท้าย ขอ ขอทองหนึ่งอันสิ อันนี้ก็ซ้ำอ่ะ โอ้โห โอเคเหลืออีกสองกล่องครับ ขอดีๆหน่อยสิ ปุ๊บ โห มีอะไรมั่ง อันนี้เป็น Victory Pose อ๋อ เป็นท่าโพสตอนชนะครับ แล้วก็มีสเปรย์ อ่า ใช้ก่อน นี่ โอ้โห ไฮไลท์ อันนี้แหละของเจ๋งเลย มันจะเป็นท่าเวลาเราได้ Play of the Game นะครับ อื้อหือ เหลืออีกกล่องสุดท้าย อะไรจะ อะไรอะ ทำไมมันช่างผ่านไปรวดเร็วอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้กล่องทองเลย <laughs> เสียใจ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อในเกมเลยครับ ไปครับ ก็ใน part นี้ผมจะมาเล่นตัวนี้ครับ นี่เลย Genji นินจาระดับเทพ นินจาระดับเทพ ไม่รู้ว่ามันเป็นนินจาซามูไรนะ มันจะได้สองอย่างนะครับ นินจากับซามูไร อืม โอเครอครับ สอง หนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ต้องรออยู่ดีนี่หว่า นี่สเปรย์ นี่โคตรรอครับ อืม อันนี้เปิดกล่องได้มาครับ อืม โอเครอครับ โวยวายรอครับ มันมีอะไรพังได้มั้งเนี่ย พังจอได้ไหมเนี่ย พังจอมั้ง <laughs> เออ นี่ อุ๊ย นี่พังได้ นี่เอาได้ อันนี้พังได้ไหม พัง พัง พังเข้าของ เฮ้ย มาแล้ว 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 โอเคไปครับ ก็ skill ของตัวนี้ก็จะมีกด shift พุ่งนะครับ อย่างนี้ พุ่งไปฟันนะครับ กดตัว E ก็จะเป็นการยกดาบมาเพื่อกันกระสุนนะครับ แล้วก็ปัด ต้องให้อีกฝ่ายยิงมาครับ แล้วก็ยิงธรรมดาก็จะเป็นปลาเนี่ยดาวกระจาย มีแบบคลิกขวาก็จะเป็นปลาแยกนะครับ โอเค ไปครับ ของเรามีหน้าที่ป่วนเกม ไหนวะ โอ้โอ้โดน โดน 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 โอ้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 จงจริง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 จงเรียบร้อย ตายไปครับ โอ้ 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 Genji โอ้ เพื่อนรัก เราก็ตัวเหมือนกันนะ เราควรจะสันติกันไว้สิ ไหน Genji แน่จริงลงมา มาเจอกัน ไฟกันดิ ไฟกันดิ เรียบร้อย ตายไปครับ โอเค เฮ้ย สวัสดีหลวงพ่อ อืม เอาจงจริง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 เออ โดนเลยหลัง เออ เอาเอา เออ ไม่ได้ดูหลังครับ โอเคไป โอ้ ตัวนี้จะกระโดดได้สองครั้งนะครับ นี่นี่ อย่างนี้ เออ ถึงหรือเปล่า ถึงดิ เออ เอา เอา ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ ติด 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 ติดเสาครับ โอเค เราอ้อมต่อครับ ปัดกระสุน จงจริงจงจริงจงจริง โอ้ เก็บเลือดกันครับ ใจเย็นๆนะจ๊ะ เฮ้ย เรามีใครฮิวให้หรือเปล่า ไม่มีหรือเปล่า นี่เลยครับ ชงเชง ชงเชง โอเคอันตีครับ ป้าบ ป้าบ เอาปัดกระสุน เอาชงเชง ชงเชง ชงเชง มันอยู่ไหนวะ เอ้า มันหลบอ่ะ โอ้โห เสียเลยอ่ะ โอเค ฟัน ตาย โอเค โอ้โห มา มาเยอะเยอะ ปัด ชงเชง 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 โอเค เฮ้ย จริงครับ จริง ปั๊บ พี่เก็บเลือด เอ้า โดนแย่งเลือดเฉย เอาเชง เชง เชง ปัดกระสุน ไปลูก เออ โดนตัน เอือ ตายไปครับ ฮ่า โคตรอิน นี่นี่จงเชง จงเชง เอือ โดนตันนะครับ เคลียร์ไป อืมอืมโอ้อึ๊บปีน แล้วก็สอง หนึ่งฮึอ่ะกระโดดขึ้นละครั้งไม่ถึง ไม่ถึงโอ้โธ่เอาเพื่อนทำไร ตัวเดียวกันทำไร เอาอยู่ไหนวะโคตรเวียนหัว เล่นพวกตัวยิงแล้วมันจะเวียนหัวอย่างเงี้ย ไปไหน ไปไหนอะโอ้โหทำไมมันวับวับ ปัดกระสุน โอ้ยโอ้โหโอ้โหมัน อันตีหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้หลังเข้าหลังเข้าครับหลังเข้าไหนวะ โอ้โอ้ โอเคตายไปครับ เฮ้อ โอเคเพื่อนเราฮิวแล้ว รอเวลานี้มานานแล้วโอ้โอ้ระเบิดครับ ไอตัวดีว่านะครับมันจะระเบิดมันมีท่าแบบปล่อยปล่อยหุ่นยนต์ของมันออกไปนะครับแล้วก็ระเบิดทิ้ง กงเก่ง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  ใจเย็นนะครับ ตาย โอ้โดน Genji เก็บไปครับ Genji นี่เป็นน้องของฮันโซโลนะครับ ตามจริงมันชื่อว่าฮันโซนะแต่ผมเรียกฮันโซโลเท่ดิ อืมอะไรเนี่ยแพ้หรือชนะเนี่ย โอ้โหแพ้ไปครับปะโถ ไม่เป็นไร อืม ขี่ทับเอ้าทับไม่ได้ อืมเฮ้ยน่ารักอ่ะ คนน่ารักครับ อ่าฉีดทับเขาไม่ได้เลย คืออะไรวะเนี่ย โอเคไปครับ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเคเรายังพอมีโอกาสชนะครับ ไป พุ่งไปอย่างรวดเร็วเร็วเร็วตรงไหนวะ ตื้อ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  เพลงนี่แบบ โคตรมัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันโดนท่าของไอ้ตัวนี้นะครับมันจะ ไม่เพิ่มเลือดรู้สึกอย่างนั้นนะ โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนเออตาย โอ้ตายเลย โดนซับผ้าด้วย โอ้โห มาเต็มเต็มหนึ่งดอกนี่ทีมเรายึดได้ครับจังหวะนี้ เรายังมีโอกาสชนะอยู่ครับ โอเคไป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  ฮัลโหลมีใครฉันไม่มี โอเคตายหนึ่งครับตายหนึ่งเราโคตรป่วนเอาดิ โอ้เจอเกนจิ เออตายปะโถเอ้ยทีมเราอ้าวทีมเราเก็บได้โอเค โดนตัวนี้อีกแล้ว โคตรโหด ตืดตืด โอเคเราจะได้อันติแล้วนะครับบอกเพื่อน โอเค
My ultimate is almost ready.
ฮัลโหล ฟ้าไม่โดน มีเลือดไหมเอ่ยเลือดจ๋า โอเคมีคนฮิวให้ครับ โอเคตายไป เออโอ้พี่พี่หุ่นพี่หุ่นพี่หุ่นใจเย็นพี่ พี่หุ่น เฮ้ย วันนี้ต้องนี่เลยครับ ริวจิน ปากกระสุน ปั๊บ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  โอ้โหมัน รู้สึกปิงขึ้นไหมเนี่ย เทิร์นโคตรวาร์ปเลยครับ โอ้โห ช่วงนี้เน็ตนี่แบบมีปัญหามากมายปะโถ อืม ก็จะเดินถึงเฮ้ยเก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว อย่ายึดได้นะไม่เอาพี่เกมนะ ปะโถ โอ้จ้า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  โอเคยิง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  ตายครับตายเออเฮ้ยจ้าจ้าหนีหนีหนีระเบิดโอ้โหเกือบโดนเมื่อกี้ ปากกระสุน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้เออ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหโดนยึดแล้วครับไม่เอาพี่เกมนะ ไปครับไปต่อ สวัสดีครับพี่เบิ้ม เฮ้ยมันยึดรัวๆเลยเนี่ย โอเค อันติเรายังไม่มา เอาปั๊บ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 เราเข้าเพื่อนกันได้วะ ไม่มีใครเข้าเราเข้าเองไม่ต้องห่วงเพื่อน เราเอามาตายข้ามคืนเอามาตายข้ามคืนเอามาตายข้ามคืนนี่เป็นไงพอดีไม่ตายด้วยชงเชงชงเชงด้วยเอา ริวจินดีกว่าครับ โอเคมีใครอีกไหม มันต้องมีคนออกมาดิ นี่แหละแบบนี้ โอ้โอ้ใครยิงโอ้โอ้ริปเปอร์โอเค เหลืออีกตาหนึ่งครับ ฮึบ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  อันนี้ด้านอะไรวะเนี่ย ฉีดสเปรย์แป๊บ <laughs> โคตรเท่ครับ อุ้ยน่ารัก จ้า รอวิ รอครับตอนนี้ โวยวายรอ ฟังเขาของนี่เลยทุบ โคตรเท่เฮ้ยลูกบาส เด้งโคตรเท่อ่า โอเคไปเลยครับ อย่ามัวเล่นมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องชนะให้ได้ เออโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบไปเรารีบไป เพื่อนครับเพื่อนครับมาหน่อยครับ โอเค โอ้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 ชงเชงชงเชงเรียบร้อย โอ้โอเคตายครับอ๋อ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 ป้อมป้อมป้อม โอเค ป้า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  เฮ้ยป้อมป้อมเออ โอ้ ไม่ทัน เป็นการตายที่โง่มาก โอเคตอนนี้เราคิวสิบเก้าแล้ว เสียงหัวเราะ โอเคมาแล้วผมมาแล้ว ฮัลโหลอู้อู้จ้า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 จริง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 เออเอ้ยตันตันตันโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตัวนี้ระวังครับมันถ้ามัน ยิงโดนทีเดียวเราตายแน่นอนแบบยิงโดนทุกนัดนะครับ damage แบบโคตรแรง โอเค ulti พร้อม โอ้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  โอเคป้อมแตกไม่ได้แดกบอกเลยไม่ได้แดกปั๊บเรียบร้อยตายไหมตายไหมอุ้ยอุ้ย ulti ulti เก็บเลือดแป๊บนะครับ คงเจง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 เรียบร้อยเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยมันไม่ตายวะเอ้ยเอ้ยโอ้ยเรียบร้อยอู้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 จังหวะนี้โคตรลุ้นครับอืม โอ้เฮ้ย รอดได้ไงวะโธ่ โคตรเจ๋งเอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยพี่หมีพี่หมี โอเม โอ้โหแม่งเอาแท้งมาเลยครับ นี่เลยครับยูจินปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ อืม วันนี้ยังไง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  โอเคโอ้โห โอ้โหเล่นได้ไงวะโคตรฟุกปกติไม่เคยเล่นได้อย่างงี้ครับ โอ้โห นานๆทีจะเล่นได้เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ริวจิน ริวจินเฉยเลยเอาตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยชนะ เราต้องได้แล้ว Play of the Game ครับ ตบมือครับ เกิดมาไม่เคยเล่นได้ขนาดนี้ โอ้โห ภูมิใจเนี่ยดีไว้ที่อัดไว้เนี่ย นี่ โอ้ เย็ด อ๋อตอนนี้ครับ โคตรฟุก นี่เลยโหวตได้ตัวเองเลย ไม่มีใครโหวตได้เลยเหรอ อะโถ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Genji นะครับใน part นี้นะครับก็ถ้า part หน้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ